คนหมอเฟิร์นเชื่อว่าคุณทุกคนเนี่ยที่เป็นคอกาแฟอยู่แล้ว รู้ข้อดีของกาแฟดี เพราะมีงานวิจัยหลายตัว confirm อันนี้ไม่เถียงว่ากาแฟเนี่ยมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงที่คุณจะเป็นโรคสมองเสื่อม ความดันหัวใจ หลอดเลือดสมอง และรวมไปถึงมะเร็งบางชนิดด้วยนะ แต่ว่าการทดลองเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยยังอยู่ในหลอดทดลองยังไม่มีในมนุษย์ แต่ก็มีส่วนที่จะ อาจเอาใช้คำว่ามีโอกาสอาจจะช่วยยับยั้งเชื้อมะเร็งได้ แต่ว่าวิจัยยังไม่ confirm แต่ถ้ามีล่าสุดเมื่อไหร่หมอเฟิร์นจะรีบเอามาเล่าให้คุณฟังเลย แต่วันนี้ไม่ว่าจะกินจะดื่มอะไรก็ตาม คุณจำเป็นต้องรู้ side effect หรือที่เรียกว่าข้อเสียของสิ่งนั้นๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกก็คือเรื่องของกาแฟนั่นเอง คุณต้องรู้แบบนี้ก่อนนะว่าทุกอย่างบนโลกทุกอย่างบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำ หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณนำเข้าสู่ร่างกายเนี่ยไม่มีสิ่งใดให้ประโยชน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ไม่มีสิ่งใดให้โทษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเรา ดื่มกินมากเกินไปหรือดื่มกินน้อยเกินไปย่อมให้ผลเสียมากกว่าโทษอยู่แล้ว ดังนั้นอะไรที่มันเกินพอดียังไงก็อาจจะส่งผลเสียมากกว่า ข้อควรระวังแรกเลยสำหรับคอกาแฟที่ต้องรู้นะก็คือข้อหนึ่งเนี่ยการที่คุณดื่มกาแฟเนี่ยอาจทำให้บางคนเกิดความดันโลหิตสูงชั่วคราวบางคนนะไม่ใช่ทุกคนเพราะเขาพบว่าการดื่มกาแฟเนี่ยมีผลไปเพิ่มความดัน ในบางคนแต่เพิ่มเพียงเล็กน้อยนะส่วนคนที่ไม่เคยดื่มกาแฟเลย แล้วไปดื่มก็มีผลเหมือนกันแล้วถ้าเรารู้แบบนี้แล้วแล้วถ้าคุณเข้าข่ายเป็นโรคความดันโลหิตสูงดังนั้นให้ระวัง จริงๆไม่อาจจะไม่เป็นทุกคนนะให้คุณทดสอบด้วยตัวเองก็ได้ถ้าคุณเป็นความดันแล้วลองดื่มในปริมาณน้อยก่อนว่าโอเคไหมถ้าโอเคแสดงว่าสำหรับคุณสามารถดื่มได้แต่ถ้าคุณดื่มแล้วรู้สึกอาการแย่ลงมีเวียนหัวปวดหัวหน้ามืดหรือมันไม่ปกติอ่ะอันนี้ให้หยุดแล้วไปปรึกษาคุณหมอเฉพาะก่อนจะดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นโรคความดันอยู่แล้วนะ ข้อที่สองอ่ะหมอเฟิร์นไม่มีขึ้นให้เป็นข้อเนาะถ้าใครที่ฟังอยู่ก็พิมพ์ก็ได้ว่าข้อหนึ่งจะมีผลให้ความดันสูงในบางคนสรุปไว้ให้สำหรับเพื่อนๆที่มาฟังย้อนหลังใบผ่อยบอกว่าฮัลโหลสวัสดีค่ะมาเป็นภาษาอังกฤษเลยโอเคข้อสองข้อสองนะข้อเสียของกาแฟก็คือทำให้บางคนเนี่ย มีอาการมือสั่นใจสั่นได้ <laughs> ใจสั่นในที่นี้ก็คือใจสั่นจากกาแฟนะ ไม่ได้จากคนใครที่คุณชอบ <laughs> ก็คือมันเป็นข้อเสียตรงไหน เป็นข้อเสียตรงที่ว่าถ้าวันไหนที่คุณไปทำงานแล้วต้องใช้สมาธิหรือว่าต้องใช้พลังกายพลังใจทั้งหลาย แต่ถ้าคุณใจสั่นมือสั่นอย่างเงี้ย บางคนทำงานเกี่ยวกับต้องใช้มือต้องนิ่งอย่างเงี้ย แล้วมือสั่นมันก็จะเกิดผลเสียต่อบุคคลคนนั้นได้ แต่สำหรับบางคนแล้วแต่ ดี เอ็น เอ นะ บางคนไวต่อคาเฟอีน แต่บางคนก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้น ถ้าคุณไม่ได้มีผลผ่านข้อนี้ได้ คุณดื่มกาแฟได้ แต่ถ้าคุณรู้ตัวเลย ดื่มกาแฟแล้ว ใจสั่น มือสั่น ใจสั่นรู้สึกยังไง มันจะวิววิวข้างในไง อ่ะ คนในที่นี้ใครเคยรู้สึกใจสั่นบ้าง ไหนลองบอกมาซิว่าเคยไหมดื่มกาแฟแล้วใจสั่นมากเลย แต่สำหรับหมอเฟิร์นเนี่ย ชิลมาก เพราะว่าดื่มทุกวันเนี่ย มีกาแฟของตัวเองขนาดนี้ดื่มเกือบทุกวันแทบจะทุกวันก็ว่าได้ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น แต่อย่าง ที่หมอเฟิร์นรู้จักบางคนก็ดื่มนิดเดียวชาเขียวก็ใจสั่นละ บางคนไม่ต้องพูดถึงกาแฟ เพราะว่าคาเฟอีนน้อยกว่ามากๆ ถ้าคุณสังเกตจากภาพที่หมอเฟิร์นใส่เข้ามานะ ก็คือปริมาณคาเฟอีนโดยประมาณนะ ไม่ ไม่ได้เป๊ะๆขนาดนั้น แต่ว่าเทียบให้เห็นว่าในกาแฟ หนึ่งแก้วเนี่ยมีคาเฟอีนประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็นกาแฟสำเร็จรูปเนาะ Instant Coffee ก็ถ้าแก้วเล็กๆเนี่ย สองร้อยมิลลิลิตร เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบ มิลลิกรัม ส่วนถ้าเป็นแบบแก้วช็อตเล็กๆเลยก็ประมาณ สี่สิบ มิลลิกรัม ถ้าเป็นที่เขาบอกว่าเป็นดีคาเฟอีน แต่จริงๆไม่ใช่นะ ถึงแม้จะบอกว่าเป็นกาแฟที่เป็นดีคาเนาะ แต่จริงๆก็ยังมีคาเฟอีนอยู่ ก็มีประมาณ ห้า มิลลิกรัมเนี่ย อย่างที่บอก ส่วนน้ำอัดลม อ่ะ คุณก็ไปดูต่อเลยว่ามีอะไรบ้าง อย่างชาก็มีแค่ สี่สิบ มิลลิกรัมอย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณแพ้ไอ้พวกคาเฟอีนเนี่ย ใจสั่นมือสั่นก็ให้หลีกเลี่ยงดีที่สุดดื่มน้ำเปล่านะคะ จะดีกว่าเนาะ แต่ถ้ามันไม่ได้ไปส่งผลต่อการทำงานของคุณขนาดนั้น ก็ถ้ายอมรับ side effect ข้อนี้ได้ก็ดื่มได้ ข้อนี้ก็ผ่านเหมือนกัน ใบไผ่บอกว่าหน้าใสมาก ขอบคุณค่ะชมกันตลอดเลย ใบไผ่ก็หน้าใสเหมือนกัน อ่ะ เราเห็นรูปโปรไฟล์ก็รู้แล้วว่าหน้าใส <laughs> โอเค ข้อที่สาม ข้อสามก็คือทำให้ รู้สึกกระวนกระวายได้ อ่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคนเหมือนเดิมเลย เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยไม่เหมือนกัน หน้าตาเราคนมีเป็นล้านล้านคนน่ะ ก็ยังหน้าไม่เหมือนกันเลย ยากมากที่จะเจอคนที่หน้าคล้ายคลึงกัน ดังนั้นก็อาจจะไม่ได้เจอทุกคนว่าดื่มแล้วจะกระวนกระวาย อย่างบางคนดื่มแล้วแบบอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย มันก็จะแบบอยาก ใจมันเต้น มันมีผลคาเฟอีนทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นอยู่แล้ว อาจจะทำให้อยากทำนั่นทำนี่ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำนั่นทำเนี่ย มันจะรู้สึกว่านั่งอยู่กับที่ไม่ค่อยติดเลย เหมือนหมอเฟิร์นเวลาดื่มกาแฟแล้วมีไฟอยากจะทำงาน อยากจะทำนั่นทำนี่ ถ้าให้นอนอยู่เฉยๆไม่ได้ <laughs> ต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ย คุณเป็นเหมือนกันไหม ดื่มกาแฟแล้วแบบว่าต้องทำงานอ่ะ เหมือน เหมือน เหมือนผีคนทำงานเข้าสิงอ่ะ <laughs> โอเคเนาะ แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นอะไรก็ปล่อยผ่านได้ก็อาจจะไม่ใช่ข้อเสียของคุณ โอเค ข้อตัดข้อตัด <laughs> ข้อถัดไปผ่านไปแล้วสามข้อนะ ใครเข้ามาฟังไม่ทันกลับไปฟังย้อนได้ ข้อที่สี่ก็คือกาแฟเนี่ย ข้อนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า เป็น side effect ยอดฮิตเลยว่าจะทำให้คุณเนี่ยอาจมีอาการนอนไม่หลับได้ ซึ่ง trick ที่หมอเฟิร์นจะให้ก็คือ ถ้าคุณจะดื่มกาแฟให้ดื่มก่อนทำงานในช่วงเช้า และถ้าจะดื่มในช่วงกลางวันให้ดื่มไม่เกินบ่ายสอง ถ้าคุณจำถ้าคุณต้องนอนสี่ทุ่ม ขึ้นไปนะ สี่ทุ่มนะ อย่าดื่มช่วงบ่ายสอง หลังบ่ายสองเนี่ยอย่าดื่ม ถ้าดื่มหลังบ่ายสองแล้วคุณอยากจะนอนสี่ทุ่มเป็นไปไม่ได้ อยากนอนสามทุ่มเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเพราะว่าฤทธิ์ของฤทธิ์ของสารคาเฟอีนที่อยู่ในเลือดเราจะค่อยๆลดลดลง ประมาณหลายชั่วโมงอยู่อะห้าชั่วโมงบวกๆอะดังนั้นให้เผื่อเวลาไว้ด้วย เพราะว่าจากที่ดื่มกาแฟแล้วจะช่วยลดโอกาสความเสี่ยงเป็นโรคนั่นโรคนี่ช่วยให้มีสมาธิให้โฟกัสงานได้ดีขึ้น กลายเป็นนอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับก็นำไปสู่โรคร้ายต่างๆตามมาอีกอ่ะนอนไม่หลับก็หน้าโทรมหน้าแก่อีกแบบนี้ไม่เอา ดังนั้นอย่าดื่มกาแฟในช่วงหลังบ่ายสองเนาะถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ถ้าคุณไม่มีประชุมดึกมีงานที่ต้องใช้พลังโฟกัสอย่างเงี้ย ไม่เอาดื่มตอนเช้าก่อนทำงานก็พอแล้วเนาะ ข้อที่ห้า ห้าแล้ว <laughs> รวดเร็วมากข้อที่ห้ากาแฟ อันนี้เป็นข้อเสียนะ ลดความหิวได้สำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนอาจจะมองว่าเป็นข้อดีก็ได้ มันช่วยลดความหิวนี่ อ่ะแต่ถ้าเป็นข้อข้อเสียอะถ้าพูดอย่างหมออย่างหมอเฟิร์นเลยหมอเฟิร์นไม่ได้เป็นคนที่น้ำหนักเยอะ แล้วบางทีเราก็ต้อง กินอาหารเพื่อเพิ่มน้ำหนักบ้าง เพิ่มมวลกล้ามเนื้อบ้าง แล้วเราดื่มกาแฟแล้วบางทีเราลืมหิว เที่ยงแล้วยังไม่หิวข้าวเลยอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราเนี่ยเพิ่มน้ำหนักได้ไม่ตามเป้า แบบเนี้ยก็กลายเป็นข้อเสียของหมอเฟิร์นซะงั้น แต่สำหรับบางคนช่วยลดความหิวอาจจะเป็นข้อดี แต่คุณอย่าลืมนะ มันช่วยลดความหิวได้ก็จริง แต่ถ้าคุณไม่ยับยั้งชั่งใจคุณยัง กินอาหารอ้วนๆ กินฟาสต์ฟู้ด กินนั่นกินนี่เหมือนเดิม ทำพฤติกรรมแบบเดิม กินอาหารที่แคลอรี่เยอะๆ สูงๆ อย่างเงี้ย สุดท้ายดื่มกาแฟ ถึงมันจะช่วยลดความหิว แต่มันก็ก็ไม่ work ก็ไม่ช่วยอยู่ดี คุณก็จะกลับไปอ้วนซ้ำ แล้วก็วงจรเดิมอยู่ดี ดังนั้น แต่ละคนไม่เหมือนกัน ต้องดูเป็นคนๆไปเนาะ เวลาพูดอะไรอย่างเงี้ย มันใช้ไม่ได้กับทุกคนหรอก ข้อหก เกือบจะสุดท้ายละ ข้อหก กาแฟเนี่ย มีผลช่วย กระตุ้น burn ไขมันได้จริงๆ แต่นิดเดียว ซึ่งข้อเสียที่จัดมาเป็นข้อเสียก็ตรงที่ว่าถ้าคนที่ผอมอยากเพิ่มน้ำหนัก แล้วไปดื่มกาแฟ ไปกระตุ้น burn อย่างเงี้ย แล้วคุณจะเพิ่มได้ยังไงถูกต้องไหมอ่าดังนั้นก็เป็นข้อเสียสำหรับคนที่อยากเพิ่มน้ำหนักละกัน แล้วก็สำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักช่วยกระตุ้น burn ได้จริง แต่การที่กาแฟดื่มกาแฟแล้วจะช่วยกระตุ้น burn เนี่ยไม่ใช่ดื่มแล้วนั่งอยู่เฉยๆ อันนี้ไม่ช่วยนะ ดื่มแล้วให้คุณไปทำงาน ดื่มแล้วให้คุณไปออกกำลังกาย อันนี้ช่วย เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยกระฉับกระเฉง แล้วก็ช่วยทำให้คุณออกกำลังกายมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นแบบเนี้ยช่วย โอเค อันนี้ช่วยแค่นั้นเอง สำหรับคนที่ ดื่มแล้วหวังว่า <laughs> ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็จะลดความอ้วนได้ อันนี้ไม่จริง ฟันธงการันตีฟันธงเลย <laughs> ว่าไม่จริง โอเคเนาะ ข้อสุดท้ายที่เป็นข้อเสียของกาแฟข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด เขาอันนี้ในงานวิจัยนะ เขาเชื่อว่าการดื่มกาแฟเนี่ยมันจะมีผลไปเพิ่มโอกาสเกิดต้อหินได้ ต้อหินคืออะไร ต้อหินก็คือการที่ ลูกตาเราเนี่ยมีแรงดันความดันสูงขึ้นทำให้น้ำในลูกตาเพิ่มขึ้น ก็จะส่งผลทำให้เราเนี่ยมีอาการตามัว ถ้าเป็นร้ายแรงก็อาจทำให้บางคนตาบอดได้ ดังนั้น แต่มันมีผลบางคนและมีผลเล็กน้อยนะ แต่ว่าเอามาบอกไว้ว่ามันเป็นข้อระวังของกาแฟเท่านั้นเอง ให้คุณรู้ไว้ดีกว่าที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วดื่มกินทุกวันแบบเนี้ย ดังนั้นใครที่กังวลหรือว่ากลัวข้อนี้ว่าอ้าวดื่มไปนานๆจะเป็นต้อไหมเนี่ยหมอเฟิร์น อ่ะ ให้ทริคถัดไปแบบนี้แล้วกันสำหรับคนที่กลัวนะ มันไม่ได้เป็นทุกคน แต่ว่าเราสามารถเลือกให้ดีที่สุด ช้อยที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองได้นะ ก็คือให้ไปสามทริคแล้วกันข้อแรก เวลาคุณจะดื่มกาแฟ ไม่ควรเติมสิ่งใดเข้าไป ไม่ แม้กระทั่งน้ำตาลหรือนม ไม่ควร ถ้านมยกเว้นให้ก็คือนมจากพืช อย่างเช่น นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์ นมพิสตาชิโอ อย่างเงี้ย หมอเฟิร์นเชียร์ แต่ถ้านมอย่างอื่นหมอเฟิร์นไม่เชียร์ อ่า ใครอยากรู้ทำไมไปฟังในหนังสือเสียงวิชามันหน้าเด็กได้ เราใส่รายละเอียดทุกอย่างยิบไว้ในนั้นเลยเกี่ยวกับนมเนาะ นมจากสัตว์ แต่ว่าเราจะไม่ค่อยพูดออกสาธารณะเท่าไหร่ มันเป็น หลายอย่าง อ่า <laughs> มี มีเรื่องผลประโยชน์หลายอย่าง ใครอยากฟัง ใครอยากรู้ก็ไปฟังในหนังสือเสียงได้ อ่ะ ไม่ควรเติมนม ไม่ควรเติมน้ำตาล ไม่ควรเติมครีมเทียม อย่าไปพูดถึงแลนี้ไม่ ไม่แนะนำเลย เป็นไขมันทรานเนาะ เพิ่มเข้าไป เพราะว่า หรือถ้าคุณยังทำไม่ได้นะ กำลังปรับตัวเพิ่งหันมาดื่มกาแฟดำค่ะ ขอเหอะ ขอน้ำผึ้งได้ไหม ได้ ขอน้ำตาลนิดนึงได้ไหม ได้ หรือเป็นหญ้าหวานก็ได้ สารให้ความหวานแทนน้ำตาลจากธรรมชาติเนาะ ก็ได้ เราค่อยๆลดหลั่นกันไป แต่ว่าจะไม่ให้ ให้หวานขนาดนั้น เพราะว่าการดื่มกาแฟเนี่ยมันมีประโยชน์ แต่ถ้าคุณไปเติมพวกสิ่งเหล่านี้ที่หมอเฟิร์นพูดไป มันจะไปหักล้างกันกลายเป็นอาจจะเป็นโทษมากกว่าข้อดีที่คุณจะได้รับนั่นเอง แล้วอะไรที่เป็นเครื่องดื่มหวานๆที่มาจากน้ำตาลแปรรูปนะ ที่เป็น processed sugar เนาะ พวกน้ำตาลขัดสีอย่างเงี้ย ทานเข้าไปเยอะๆ ร่างกายจะอักเสบเยอะมากๆ ตั้งแต่หัวจรดเท้า หมอเฟิร์นเองก็เป็นคนหนึ่งที่ติดรสชาติหวานมากๆ แล้วทำให้ตัวเองเนี่ย ปวดท้องประจำเดือนตลอดเลย สิวขึ้นตลอดเลย อ่า ก็ แสดงออกมาภายนอกแล้วเนาะว่ามีการอักเสบขึ้นเพราะสิวก็เป็นอาการอักเสบหนึ่งของร่างกายเหมือนกัน การปวดท้องประจำเดือนที่มากจนเกินไปบางทีอ้วกแตกเลยนะ นี่ก็เป็นการอักเสบที่รุนแรงเกินไปสำหรับคนคนหนึ่งเนาะ แต่พอเราเริ่มปรับไม่ทานน้ำตาลก็คือค่อยๆลดนะ ไม่ใช่อยู่ไม่กินเลยน้ำตาล <laughs> ไม่กินอีกต่อไปไม่ใช่แบบนี้มันจะหักล้างเกินไปแล้วเราจะทำไม่ได้ไม่นาน ให้ค่อยๆลดแบบเนี้ย work แล้วตอนนี้หมอเฟิร์นไม่เป็นอะไรละ ประจำเดือนมาก็มีอาจจะมีบางเดือนปวดแต่นิดเดียวทนได้ปกติต้องทานยาแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วสบายมากๆ แล้วก็หน้าตา ดีขึ้นด้วยอะเราหน้าเด็กลงด้วยเพราะการอักเสบของเซลล์ภายในร่างกายของเราน้อยลงจากการที่เราควบคุมพฤติกรรมตัวเองควบคุมอาหาร ทำให้เราหน้าใสหน้าเด็กขึ้น สิวก็ไม่ขึ้นอะยังมีขึ้นขึ้นอยู่บ้างเพราะเพราะเรายังดูเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะยังไม่สามสิบก็อาจจะมีสิวฮอร์โมนมั่งแต่ว่าไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อ่ะข้อถัดไป trick trick ที่ถ้าจะดื่มกาแฟนะก็คือให้ดื่มเป็นกาแฟดำอย่างที่บอกไม่เติมอะไรก็จะกลายเป็นกาแฟดำเนาะแต่ว่าดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วเล็กนะแก้วเล็กก็คือแก้วช็อตอะเหมือนเป็นแก้วเป๊กอะ <laughs> แก้วเล็กๆอะไม่ใช่แก้วใหญ่ๆนะ แก้วเล็กก็คือประมาณ ประมาณแค่สามสิบมิลลิลิตร เนาะเนี่ยประมาณเนี้ยก็ได้คาเฟอีนประมาณสี่สิบมิลลิกรัม เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าดื่มเยอะเกินไปเนี่ยอะไรที่มากเกินไปย่อมไม่ดีอยู่แล้วแล้ว เอฟ ดี เอ หรือที่ให้เข้าใจง่ายเหมือนองค์การอาหารและยาบ้านเราเขาก็แนะนำว่าถ้าจะดื่มกาแฟดำเนี่ยไม่ควรวันหนึ่งอ่ะไม่ควรเกิน สี่ถึงห้า แก้วเล็กก็คือแก้วช็อตไม่ควรเกินเพราะเกินไปกว่านี้เขาไม่รับประกันเรื่องความปลอดภัยของคุณแล้วนะเขาเตือนแล้วว่าให้ประมาณนี้เท่านั้นส่วนถ้าที่หมอเฟิร์นแนะนำก็คือ หนึ่งถึงสอง แก้วก็พอแล้วคุณจะดื่มอะไรนักหนาใช่ไหมหรือบางคนอาจจะดื่มเยอะจนร่างกายดื้อต่อกาแฟ อาจจะต้องปรับค่อยๆลดถ้าคุณ ถ้าคุณดื่มหนึ่งแก้วสองแก้วแล้วมันยังไม่พออ่ะถ้าทุกวันนี้ดื่มห้าแก้วเลย ค่อยๆลด ค่อยๆวีคนี้ดื่มห้าวีคหน้าดื่มสี่อ่ะวีคคืออะไรสัปดาห์นี้ดื่มห้าแก้วสัปดาห์หน้าดื่มสี่แก้วค่อยๆลดแบบเนี้ย ค่อยเป็นค่อยไปแล้วร่างกายของเรามันเก่งมันจะค่อยๆปรับตัวได้อยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเลือก ทานดื่มสิ่งใดทำอะไรก็ตาม ปรับตัวได้หมดเลยร่างกายเราเก่งที่สุดแล้วพูดเลย ข้อที่สามทริคก็คือวันไหนที่ไม่ทำงานให้คุณเปลี่ยนจากกาแฟเป็นชาเขียวแทน โกโก้ช็อกโกแลตอย่างเงี้ยแทนได้หมดเลยก็คือให้ลดปริมาณคาเฟอีนลงเพื่อให้ร่างกายได้พักไม่งั้นถ้าดื่มติดต่อกันเจ็ดวันแล้วดื่มทุกวันสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย ฟันธงเลยว่าคุณจะติดคาเฟอีนแล้ววันไหนที่คุณไม่ดื่มอ่ะจะมีผลข้างเคียงที่มากกว่านั้นที่อันตรายต่อตัวคุณอันตรายต่อการใช้ชีวิตประจำวันคุณจะปวดหัวคุณจะไม่มีแรงทำงานหลายอย่างเลยดังนั้นถ้าวันไหนไม่ได้ทำงานไม่ต้องดื่มก็ได้หรือจะเปลี่ยนเป็นชาเขียวแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะชาเขียวบอกก่อนว่าชาเขียวชาอูหลงเนี่ยมีสาร อี จี ซี จี ที่ช่วยลดการอักเสบของร่างกายของเซลล์ทำให้คุณหน้าเด็กด้วยแล้วกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ดีด้วยสำหรับคนที่ลดความอ้วนควบคุมน้ำหนักอันนี้ work ไม่จำเป็นต้องกาแฟอย่างเดียวชาเขียวก็ได้เหมือนกันชาอูหลงเนี้ยได้ ส่วนขั้น advance สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟสายรักสุขภาพแบบหมอเฟิร์นนะอันนี้คือตัวเอง advance เองเจาะลึกเองแล้วอยากเอาแบบสิ่งเหล่านี้ที่ตัวเองมี passion เนี่ยมาแบ่งปันให้คุณด้วยก็คือจะดื่มกาแฟทั้งทีอ่ะ แล้วตอนนี้ พี เอ็ม เยอะมากๆคือมลพิษทางอากาศที่ควบคุมไม่ได้ออกจากบ้านไปทุกคนต้องสูดดมป้องกันได้เพียงแค่ใส่แมสเข้ามาในบ้านก็มีเครื่องกรองช่วยได้ระดับหนึ่งดังนั้นการที่จะดื่มกาแฟทุกๆวันเนี่ยหมอเฟิร์นก็จะเลือกแบบ advance ไปเลยก็คือ ดูที่ อะไรก็ได้ที่เป็นออร์แกนิกที่มีตราประทับว่าเป็นออร์แกนิกจริงๆออร์แกนิกปากเปล่าไม่เชื่อเราเป็นคนที่ต้องมีหลักฐานทุกอย่างมารองรับว่าจริงไหมเพราะอะไรคำว่าออร์แกนิกเนี่ย ไม่ใช่แค่กาแฟดำนะดูจากตรงนี้มันจะมีป้ายแบบนี้สีเขียวๆบอกว่า ยู เอส ดี เอ ก็คือได้รับ ใบ Certificate ก็คือใบรับรองจากสากลจากยุโรปเลยเนาะ ไม่ใช่แค่ที่สำคัญเพราะว่าอะไรจากออร์แกนิกแปลว่ามาจากธรรมชาติแล้วสารเคมีน้อยมากๆซึ่ง ออร์แกนิกไม่ใช่แค่ไร้สารเคมีแต่ยังควบคุมคุณภาพทุกอย่างตั้งแต่ปลูก แล้วก็ดูแลรักษาเก็บผลิตจนมาบรรจุลงในกล่องในถุงแบบนี้ก็คือคุมหมดเลยคุณจะมั่นใจในคุณภาพว่าไม่มีเชื้อราได้ประโยชน์ที่เยอะที่สุดสำหรับ สำหรับครั้งหนึ่งที่คุณจะเลือกดื่มกาแฟอะพูดอย่างนี้เลยก็คือถ้าคนที่อยากได้แบบสุดเลยนะ แล้วต้องดื่มหนึ่งครั้งแล้วขอให้ประโยชน์เยอะที่สุดถึงแม้จะรู้ว่ามันมีข้อเสียอย่างที่บอกไปก็ตามหรือว่าถึงแม้จะรู้ว่าอาจจะมีการปนเปื้อนสารเคมีมาบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเลือกได้แต่ถ้าใครเลือกไม่ไม่ต้องซีเรียสนะถ้าคุณดื่มอยู่แล้วและขอเป็นกาแฟดำอันนี้หมอเฟิร์นก็ชื่นใจละแต่ถ้าใครที่อยาก advance เหมือนกันก็ให้เลือกที่อันนี้ Organic ยู เอส ดี เอ เนาะก็ถ้าเลือกได้ก็เลือกแต่ถ้า ไม่เลือกก็ไม่เป็นไรขอแค่เป็นกาแฟดำอันนี้ก็ชื่นใจละ แค่ไม่ทำลายสุขภาพเพิ่มอะเท่านั้นแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะฝากก็คือสำหรับคนที่สายรักสุขภาพนะ <laughs> บอกอีกแล้วแพ็กเกจหน้าเด็กเนี่ย <laughs> เพราะว่าเชียร์จริงๆแล้วก็ตั้งใจทำมากเหมือนเป็นแผนที่หรือว่าพูดง่ายๆเหมือนเป็นป้ายบอกทางลัดอะถ้าคุณอยากชะลอวัยอยากสุขภาพดีอายุยืนอยู่กับลูกหลานไปนานๆ จริงๆสามารถอ่านหนังสือได้ทั่วไปเลยหรือว่าไปเรียนฟรีจาก YouTube จากอะไรก็ได้หมด แต่สิ่งนี้จะช่วยทำให้คุณประหยัดเวลาถ้าคุณมีเท่านั้นเอง หนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็กก็คือวิชาชะลอวัยระดับเซลล์ที่คุณไม่จำเป็นต้องป่วยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแก่ ฟังซ้ำได้ตลอดชีพใน Facebook กลุ่มส่วนตัวเนาะ และส่วน อีบุ๊กก็ อ่ะจัดแพ็คคู่ให้สำหรับคนที่อยากหน้าเด็กโดยเฉพาะอันนี้ก็คือลงลึกเป็น ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับหน้าเด็กเลย ใครที่อยากขอลองอ่านตัวอย่างก่อนได้ไหมได้ก็ไปพิมพ์ว่าหนังสือฟรีทักไปที่ ไลน์ แอดได้เลย ว่าหนังสือฟรีก็หมอเฟิร์นก็จะมีแบบ sample ให้อ่าน สามสิบเอ็ด หน้า สวยมากแล้วก็มีสรุปให้ทุกบทเลยให้ไป ห้า เคล็ดลับสำหรับ sample เนาะแต่ถ้าใครอยากอ่านฉบับเต็มก็ได้เหมือนกันเล่มละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่แพ็คคู่วันนี้ จากราคาเต็มถ้าคุณซื้อสองอย่างแพ็คคู่นะ สี่พันแปดร้อย เกือบเกือบ ห้าพัน น่ะ แต่ถ้าวันนี้จากสี่เกือบ ห้าพัน นะ เหลือ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท แล้วราคาเนี้ยจะอยู่ไม่นาน เพราะว่า <laughs> หลายคนทักมาขอโปรโมชั่นหลังไมค์เยอะมากๆ ก็ ถ้าสนใจให้รีบ ซี เอฟ ก่อนที่จะไม่ได้ราคานี้เนาะ แล้วก็ ก็อยากให้จริงๆอยากให้ถ้าใครมาขอสุดท้ายก็ใจอ่อนอยู่ดีนั่นแหละโปรโมชั่นน่ะนะแต่แต่บอกไว้เฉยๆว่าแพ็คคู่เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆเนาะ แล้วก็ถ้าอยากแข็งแรงอยากหน้าเด็กจริงๆแล้วกำลังหาความรู้ จริงๆที่เป็นทางลัดเลยนะ ก็จะแนะนำสิ่งนี้หรือคุณจะไปอ่านเองหรือมาดูคลิปฟรีอะไรเงี้ยก็ได้ไม่ซีเรียสโอเคเนาะ ส่วนใครสนใจกาแฟก็ ซี เอฟ กาแฟสนใจแพ็คคู่หน้าเด็กก็ ซี เอฟ หน้าเด็กได้เลย แล้วถ้าใครมีคำถามก็ พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้ แล้วก็เดี๋ยวถ้าหมอเฟิร์น จะมาตอบในไลฟ์หน้า หรือว่าทำเป็นคลิปสั้นตอบก็ได้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์ในวันนี้ แม้ว่าจะมาฟังย้อนหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนช่อง Self-Healing by หมอเฟิร์นเนาะ ก็ขออวยพรคุณเหมือนเดิมเลย ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและ